สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับ ส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ วันนี้วัน อังคารผมบันทึกคลิปนี้เนี่ยวันอังคารช่วงเย็นๆนะครับ ก่อนที่คืนนี้จะมี UEFA Champions League แข่งขันกันนะครับ ซึ่งทีมอังกฤษเนี่ยก็จะมี แอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็มีลิเวอร์พูลซึ่งจะแข่งขันกัน ซึ่งก็แต่จากที่พูดถึงเนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องของเกมการแข่งขันที่แข่งขันไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามากกว่าทั้งฟุตบอลไทยคลิปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีบอล อังกฤษอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของนักเตะที่เขา มีปัญหาอะไรบางอย่างนอกสนามทำให้เขาเนี่ยก็หายไปนาน ตอนนี้ก็ได้การชุบตัวเรียบร้อยเดี๋ยวมาว่ากันยาวๆกับ 3 คลิปนี้จาก 3 เรื่องนี้ก็อย่าลืมว่าไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลเหมือนเดิมนะครับ ผมน้องกล้าเองนะครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดครับ ไม่ตรงใจแบบใครที่ว่ากันไว้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าเพิ่งมาโกรธกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าว่ากันนะครับ ยังไงก็ฝากหน่อยครับ ติดตามกันได้เหมือนเดิมทางช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆมากด subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มคลิปนี้ก่อนนะครับ กับเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ล่าสุดครับก็ผูกปีแพ้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเหมือนเดิมนะครับ อารมณ์เหมือน อาร์เซนอลเนี่ยผูกปีไม่ชนะวิลล่าอะไรแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็มันจะต่างกับเคสของอาร์เซนอลกับวิลล่าเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมักจะไม่ชนะวิลล่าที่เป็นอูไนเอเมรี่แต่กลับกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเค ปีก่อนนู้นเป็นเดแซบี้นะครับ แล้วปีนี้เป็นเฮอร์เซเลอร์ก็ยังไม่ชนะ แถมทางฝั่งแมนยูเองก็เปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วย ตอนปีก่อนเป็นเทนฮาก ปีนี้เป็นอาโมริม ก็ไม่ชนะอยู่ดี แถมแพ้ด้วยซ้ำแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ ก็มาคิดเองเออเองกับ 2 ข้อนี้นะครับว่า ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอม ทำอะไรบางอย่างตามใจแฟนบอลเนี่ย อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ ผมมองเองนะ อันนี้ผมมองในฐานะที่เป็นแฟนแมนยูด้วยแล้วก็คิดเองเออเองแล้วกันจากฟอร์มการเล่นในเกมก่อนหน้า ซึ่งผมว่ามั่นใจว่าข้อ 1 ข้อแรกเนี่ยตรงใจทุกคนแน่นอนนะครับ ว่ากันที่ข้อแรกครับ นั่นคือองเดรโอนาน่านะครับ เขาพลาดเยอะมาก คือโอเคว่าการผิดพลาดเขามันอาจจะนำไปสู่การเสียประตูที่ไม่ได้เยอะเหมือนอย่างที่เก็บข้อมูลมาทั้งโรเบิร์ตซานเชสรับพลาดในเกมล่าสุดเมื่อคืนที่เจอวูฟอะแล้วก็มีพวกผู้รักษาประตูทีมเล็กๆ อย่างอิปสวิชมูริชก็พลาดบ่อย คือสถิติขึ้นมาเนี่ยคือมูริช 5 ลูก ซานเชสจากเชลซีเนี่ย4ลูกแต่โอนาน่าเนี่ยไม่ได้ขึ้น top form ไม่ได้ขึ้น top rate นี้ก็คืออาจจะพลาดไม่เกิน4ลูกแต่ฟอร์มภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับแถมหลายคนยังจำภาพติดตาในเกมที่อาร์เซนอลแพ้แมนยูตอนเล่น FA คัพในการดวลจุดโทษเนี่ย ก็เห็นโอกาสของอัลไตบายินดีแต่ก็เขาเองก็ยังเป็นมือสองต่อไปไม่ได้โอกาสจากทางโรเบนอาโมริมนะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่าควรจะต้องเปลี่ยนได้แล้วครับโอเคบอลเท้าดีแต่บอลมือไม่ดีตำแหน่งการยืนไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้ทีมเสียผลประโยชน์แล้วก็บางครั้ง โอเคอาจจะพลาดตั้งแต่เกมแดนกลางข้ามมาเป็นเกมรับจนถึงตำแหน่งปราการสุดท้ายคือประตูเนี่ยมันก็ควรจะฝากความหวังได้บ้างแต่วันนั้นเป็นวันที่ไม่ดีเลยของโอนาน่าเขาซึ่งถ้าเกิดนับมา19 20 21 เกมเนี่ยเขามีเกมที่ดีบ้างแหละแต่เกมนี้มันไม่ดี น่าจะเป็น worst ของเขาเลยที่ว่าได้คือมันแย่มากๆนะครับแล้วก็อีกข้อนึงนะครับที่ผมมองว่าลองเปลี่ยนไหมเผื่อว่าอะไรอะไรดีขึ้นหลายคนเชียร์ว่าให้กลับมาเล่นหลัง4ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าในเมื่อโค้ชเขาเก่งแบบนี้เขาก็ควรจะใช้แบบนี้แล้วกันเขาก็คงจะทำอะไรแบบเดิมแหละไม่กล้าเปลี่ยนแปลงหรอกเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแบบว่าปุบปับเนี่ยมันส่งผลต่อจิตใจคนทำด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นข้อรองไปกับการที่ยังคงต้องใช้หลังสามอยู่แล้วก็ไปปรับเรื่องอื่นดีกว่าแต่ผมมองกลับกันว่าสิ่งที่ควรจะปรับนะครับนั่นคือการหาจุดลงตัวของกองกลางตัวโฮสองคนได้แล้วนะครับคือทรัพยากรที่อโมริมมีเนี่ย ก็อาจจะมีแบบว่าจำกัดจำเขี่ยใช้งานได้ไม่ครบครันเป็นเด็กของเทนฮากมั่งอะไรมั่งนะฮะซึ่งก็พิสูจน์ว่าเทนฮากพยายามจะเอานักเตะที่ตัวเทนขออภัยตัวอโมริมเนี่ยเอานักเตะจากเทนฮากมาใช้ให้มันรู้ว่าเขาใช้ไม่ได้เขาเล่นไม่ได้เนี่ยหลายคนซึ่งมันก็เอ้าก็เล่นไม่ได้จริงๆครับอย่างเช่นไทเรลมาเลเซียตอนนี้มีข่าวว่าจะโดนยืมตัวอันโตนี่ครับก็จะไปอยู่กับทางเรอัลเบติสแล้วทำให้เห็นแล้วว่านักเตะที่เทนฮากดึงมาเนี่ยมันใช้งานไม่ได้จริงๆเป็นการดึงมาเพราะว่าเด็กมึงนี่ก็เลยดึงมาแล้วก็โอนาน่าอีกคนหนึ่งที่ดึงมาแล้วก็เล่นไม่ได้ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าตัวอาโมริมเน้นย้ำเน้นทำแต่ตัวบางคนที่ดึงมาแล้วมันดีเช่นอุกาเต้ดึงมาแล้วโอเค ขึ้นมาจากทีมชุดเล็กขึ้นมาอย่างเมนูในยุคของเทนฮากเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ได้แต่กลับกันนะครับยังไม่เห็นคู่กลางที่มันลงตัวจริงๆและเป็นคู่กลางที่เล่นตาม job จริงๆอยู่เลยเพราะว่าบางครั้งเวลาแมนยูขึ้นเกมมันต้องมีคนใดคนหนึ่งช่วยขับเคลื่อนทีมไปด้วยซึ่งแปลว่า shape แดนกลางมันเสียไปซึ่ง job หลักๆที่ผมคิดว่าอาโมริมอยากให้คู่กลางเบอร์6เบอร์8เล่นเนี่ยคือการโฮตำแหน่งตรงกลางเอาไว้ซึ่งมันแปลว่าเมื่อมีหลัง3เมื่อมีกองกลางอีก2เนี่ยแต่ว่า5คนเนี่ยจะไม่สามารถเล่นเกมบุกได้เกมตัวเกมบุกเองก็เหลือแค่5คนสุดท้ายซึ่งมันก็เป็นงานยากหน่อยที่จะมีผู้เล่น5คนตัวบนแล้วไปทำสกอร์ได้กลับกันบางทีมผู้เล่นที่เป็นตัว ตัวเกมบุกตัวสร้างโอกาสเนี่ยซิตี้มี 8 คนนะครับแล้วเหลือไว้ 2 คนคือเหลือเซนเตอร์ 1 คนกับเหลือตัว invert full back อีกคนหนึ่งไว้เล่นเกมรับ ซึ่งก็เอาขึ้นไปหมดเลยนะครับแต่กลับกันแมนยูใช้ทีละ 5 คนหรือว่าบางทีมี 2 คนด้วยซ้ำบรูโน่ 1 แล้วก็กองหน้าเป้าอีก 1 คนอามัดก็ต้องวิ่งมาเล่นเกมรับทำให้สุดท้ายเนี่ย พลังงานที่เสียไปเยอะมากซึ่งมันไม่ควรจะเสียกับผู้เล่นกองกลางในมุมผมนะผู้เล่นกองกลาง 2 คนมันไม่ควรจะเสียพลังงานตรงนี้แต่ก็มีคนนึงต้องวิ่งขึ้นไปมีคนนึงต้องวิ่งลงมามันเสียพลังงานเยอะมากแล้วก็ยังหาจุดลงตัวของคู่กลางคู่นี้ยังไม่ได้เลยก็หวังว่าจะปรับนะครับให้เล่นแบบว่า ให้โอกาสกับคู่กลางแบบนานๆไปเลยไม่เปลี่ยนแล้วใช้คู่นี้ไปก่อนให้มันดูโอเคหน่อยแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนแปลงมันบอกว่าเป็นการปรับสำรองแทนอาจจะเห็นภาพมากขึ้นแล้วกันครับส่วนอื่นๆที่มันปรับยากเช่นผู้เล่นตัวบนนะครับมีให้เลือกเยอะก็จริงแต่ด้วยแผนการเล่นมันทำให้การโอกาสลงสนามมันน้อยลงจากเดิมถ้าเกิดว่าเป็น 4-2-3-1 จะมีข้างบนอย่างน้อย 4 แต่พอเป็น 3-3-4-2-1 ทำให้ตัวบนมันเหลือ 4 คนจากเดิม 5 คนมันก็เป็นอีกมุมมองของตัวอาโมริมเขาผมเชื่อว่าเขาเองน่าจะเข้าใจถึงปัญหาแล้วแล้วก็จะพยายามปรับเปลี่ยนดูนะครับโอเคประมาณนี้กับคลิปแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดพลาดประการใดอย่าโกรธกันมองเองเออเองดูจากเกมเจอไบรตันแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้คู่กลางโดนเจาะบ่อยเพราะว่าใช้พลังงานเยอะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวมาบอลไทยนะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีรสชาติเยอะมากเลยบุรีรัมย์โหดเหลือเกินนะครับมี BG อย่างเกมวันจันทร์ทรูแบงคอกก็แผ่ว การท่าเรือก็แผ่วนะครับยังไงเดี๋ยวมาพูดถึงในคลิปหน้าก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับ